Good morning student สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ พบกับครูเพียงเหมือนเดิมในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียน story นะคะ ก็คือเราจะมาเรียนเนื้อเรื่องกันเนาะ วันนี้เนื้อเรื่องของเราชื่อว่าเรื่อง community community ก็คือแปลว่าชุมชนนะคะลูก community ชุมชนของเรานั่นเอง อ่ะ เรามาดูเนื้อเรื่องในหนังสือของนักเรียนนะคะ หน้าที่ ห้าสิบสี่ นักเรียนเปิดหน้า ห้าสิบสี่ นะคะ เล่มใหญ่เนาะ อ่ะ มาดูเนื้อเรื่องกัน เขาบอกว่า read about community ก็คือให้นักเรียนเนี่ยอ่านเนื้อเรื่องของชุมชนใช่ไหมคะลูก อ่ะ เรามาดู อ่ะ เขาบอกว่า a community is a large group of people large แปลว่าใหญ่นะลูก ใหญ่ เขาบอกว่าชุมชนเนี่ยก็คือกลุ่มคนที่มีขนาดใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็บอกว่า the people who live in your city are community ก็คือคนที่อาศัยอยู่ในเมืองอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นชุมชน ก็คือคนกลุ่มใหญ่อยู่ด้วยกันเนาะ อยู่ในเมืองใหญ่ก็คือชุมชนชุมชนนั้นนะเรียกว่าชุมชน แล้วเขาก็บอกว่า people in the community usually speak the same language and are similar เขาบอกว่าคนที่อยู่ในชุมชนเดียวกันเนี่ยจะพูดภาษาที่มันทำไมคะ เหมือนกัน และคล้ายคลึงกัน same ในที่นี้แปลว่าเหมือนกัน same same เหมือนกัน หรือคำว่า similar similar แปลว่าคล้ายคลึงกัน ก็คือพูดภาษาเดียวกันนั่นเอง แล้วเขาก็บอกว่า a community has different type of place เขาบอกว่าชุมชนชุมชนหนึ่งเนี่ย จะมีอะไรที่แตกต่างกันคะลูก สถานที่ที่แตกต่างกันออกไป different แปลว่า แตกต่างนะคะ such as เช่น school ชุมชนนั้นก็จะมีโรงเรียน มี park สวนสาธารณะ bank ธนาคาร and hospital มีโรงพยาบาล แล้วเขาก็บอกว่า people in the community have different type of job เขาบอกว่าคนที่อาศัยอยู่ในชุมชนนั้นน่ะ ก็จะมีอาชีพที่ต่างกันออกไปเหมือนกัน different แตกต่างนะคะลูก แล้วก็ job แปลว่าอะไรคะ อาชีพ such as เช่น policeman ตำรวจ monk พระ doctor หมอ and soldier คือทหารนั่นเอง อ่ะ ทีนี้เขาให้นักเรียนเนี่ยเติมคำศัพท์ที่อยู่ในรูปนี้ เอ้ยคำศัพท์ให้มันตรงกับรูปนี้ คือใครคะลูก พวกนี้ก็คืออยู่ในอะไร อยู่ในชุมชนนั่นเอง ก็คืออาศัยรวมกันเนาะ ก็คือนักเรียนก็เขียน commu- community อ่ะ ทีนี้ก็เปิดหน้าต่อไป เอ้ยไม่ใช่เปิดหน้าเดิมมาเลย ข้อ สอง เขาบอกว่า match the picture to its name ให้นักเรียนเนี่ยจับคู่คำศัพท์กับอะไรคะ รูปภาพ คำแรก soldier soldier คืออะไร ทหาร doctor หมอ monk monk คือพระ policeman คือตำรวจ อ่ะ รูปแรกเป็นใคร เป็นคุณอะไร คุณหมอนั่นเอง doctor ต่อไป นี่ใครคะ อ๋อ policeman ต่อไป ใครคะลูก อ่า soldier ต่อไป ใครคะลูก monk ใช่ไหม พระ อ่ะ เมื่อนักเรียนเสร็จแล้ว นักเรียนเอา แบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ เล่มเล็ก เปิดหน้า สี่สิบสอง เลย จะเจอหน้านี้นะ สี่สิบสอง แล้วเรามาอ่านเนื้อเรื่องกัน เขาบอกว่า read about city park and library เขาให้นักเรียนเนี่ยอ่านเรื่อง อ่า เกี่ยวกับ city park ก็คือเป็นสวนสาธารณะในเมือง แล้วก็ library คือห้องสมุดนั่นเอง เรามาอ่านอันแรกก่อน อันแรกคืออะไรคะ อันแรกคืออะไร สวนสาธารณะเนาะ เดี๋ยวมาอ่านเนื้อเรื่อง park ก่อน เขาบอกว่า most big city have park เขาบอกว่า อ่า เมืองที่มันมีขนาดใหญ่ใช่ไหมคะลูก ส่วนมากเนี่ยจะมีสวนสาธารณะอยู่ They are called city park และเขาก็เรียกว่าเป็นเมืองสาธารณะนั่นเอง แล้วเขาก็บอกว่า people go there to play in the outdoor ผู้คนเนี่ยที่ไปที่นั่นเนี่ยก็เพื่อที่จะไปเล่นกิจกรรมอะไรคะลูก กลางแจ้ง outdoor แปลว่า ไปเล่นกิจกรรมกลางแจ้ง เช่นอะไรคะ jog คือการวิ่งใช่ไหม วิ่งแบบวิ่งเหยาะๆลูกวิ่งเบาๆที่เขาวิ่งกันที่สวนสาธารณะนะ แล้วก็ and relax ไปวิ่งแล้วก็ไปอะไรคะ relax พักผ่อนนั่นเอง แล้วเขาก็บอกว่า some people also go to the city park to walk their dog เขาบอกว่าหรือบางคนเนี่ยก็ไปที่นั่น โดยที่พาอะไรเขาไปเดินคะ อ่า พาหมาไปเดิน คือไปเดินเล่นกับหมานั่นเอง ride a bike ไปไหนอีก ปั่นจักรยาน play basketball ทำไมคะ เล่นบาสเกตบอลใช่ไหม or have a picnic หรือไปนั่งปิกนิกนั่งกินข้าวกินขนมกันเนาะ แล้วเขาก็บอกว่า The park are green สวนสาธารณะเนี่ยส่วนมากจะเป็นสีอะไรคะ อ้าว สีเขียวใช่ไหม They have a lot of trees and plants เพราะว่าที่นั่นเนี่ยส่วนมากก็จะมีอะไรเยอะ ต้นไม้แล้วก็พืชหญ้าเยอะเนาะ อ่า ทีนี้จบไปเรื่อง City Park ต่อไปอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของ Library เขาบอกว่า Library คืออะไรคะลูก อ่า ห้องสมุด เรามาดูเนื้อเรื่องห้องสมุดกัน เขาบอกว่า a library is a place where there are many books เขาบอกว่าห้องสมุดเนี่ยคือสถานที่ที่มีอะไรเยอะคะ มีหนังสือเยอะแยะมากมายเลย Library are different from bookstore เขาบอกว่าห้องสมุดเนี่ยจะแตกต่างจากอะไรคะ bookstore อ่า ร้านขายหนังสือใช่ไหม อ่า bookstore คือร้านอะไรคะ เราเรียนไปแล้วเนาะ ร้านขายหนังสือ อ่ะ different คือแตกต่างเมื่อกี้ที่เราเรียนกันใช่ไหมคะ เขาบอกว่าห้องสมุดเนี่ยจะแตกต่างจากร้านขายหนังสือทั่วไป People go to bookstore to buy books เขาบอกว่าคนที่ไปร้านหนังสือร้านขายหนังสือเนี่ยส่วนมากจะไปซื้ออะไรคะ ไปซื้อหนังสือ They don't have to return the books และพวกเขาเนี่ยก็ไม่ต้องอะไรคะ คืนหนังสือเนาะ ไปซื้อแล้วก็เก็บไว้ที่ตัวเองเลยไม่ต้องคืน But people go to library to borrow the books แต่คนที่เขาไปห้องสมุดเนี่ย เพื่อที่จะไปยืมอะไรคะ ไปยืมหนังสือนั่นเอง Borrow แปลว่ายืม ยืมนั่นเอง After they read the books เนี่ยอ่าหลังจากที่พวกเขาเนี่ยอ่านหนังสือจบแล้ว they must return them พวกเขาเนี่ยจะต้องอะไรคะ เอาหนังสือมาคืนใช่ไหมคะ จะแตกต่างจากร้านขายหนังสือเนาะ แล้วเขาก็บอกว่า to borrow books อ่ะการที่เราจะยืมหนังสือเนี่ย you need a library card คุณจะต้องมีอะไรคะลูก library card คือบัตร บัตรอะไร บัตรห้องสมุด อ่า library card บัตรห้องสมุดหรือบัตรสมาชิกนั่นเอง แล้วเขาก็บอกว่า people can borrow book with with library card เขาบอกว่าคนอ่าคนที่จะยืมหนังสือเนี่ย จะต้องใช้อะไรคะ บัตรห้องสมุด and take them home for several weeks และจะต้องเอากลับบ้านไปแค่ประมาณ อ่า แค่อาทิตย์หนึ่งประมาณนั้น The people who work in library are librarian เขาบอกว่าคนที่ทำงานอยู่ที่ห้องสมุดอ่ะ เขาจะเรียกว่าเป็นใครคะ librarian คือบรรณารักษ์นั่นเอง อ่ะบรรณารักษ์คือทำงานที่ห้องสมุดนะคะ อ่ะจบลงไปแล้วกับในเรื่องห้องสมุด library อ่ะทีนี้นักเรียนทำกิจกรรมข้อ สอง เขาบอกว่า push an X next to the correct answer ให้นักเรียนในกากบาทข้อที่มันถูกต้อง ข้อ หนึ่ง เขาบอกว่า library have coat for sale เขาบอกว่าห้องสมุดเนี่ยมีเสื้อผ้าลดราคาขายใช่ไหม ไม่ใช่ false ข้อ สอง you can buy book at library คุณสามารถซื้อหนังสือได้จากห้องสมุดใช่ไหมคะ ไม่ใช่ false Number three people exercise in city park คนสามารถไปออกกำลังกายได้ที่สวนสาธารณะใช่ไหมอ่า two number four you cannot you cannot walk your dog in the park คุณไม่สามารถที่จะเดินกับน้องหมาได้ในสวนสาธารณะใช่ไหม ไม่ใช่ เดินได้ ข้อ ห้า some people have picnic in library เขาบอกว่าบางคนเนี่ย ไปปิกนิกที่ห้องสมุดได้ไหม ไม่ได้ ข้อสุดท้าย you can have a picnic in the park in the park เขาบอกว่าคุณสามารถอะไรคะลูกไปปิกนิกได้ที่สวนสาธารณะได้ไหม ได้ true อ่ะ เสร็จจบ เราก็จบบทที่ หก แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาครั้งหน้าเรามาดูว่าเราจะเรียนอะไรอีกสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ สวัสดีค่ะ